อยู่ไหนอะผมโดนกับดักอะ
ผมจะสวัสดิ์แล้ว คุณมาตรงนี้คุณ มาช่องแอร์สิ โอ้เมื่อกี้แม่ง เอาไงดีเนี่ยโอเคสงสัยผมต้อง single player ไปก่อนนะครับ
ไม่ต้อง เอ้ยอย่า
โอ้ยอ้าวเขาเปิดทางผมแล้วครับ
ทิ้งกู
เฮ้ย go what's up guy อ้าวอ้าวโอ้โห
สวัสดีเพื่อน
โอ้โห ปล่อยให้กูตัวอยู่คนเดียวมานั่ง
โอ้ยโคตรเท่เลยอะ
เฮ้ยอย่าไปยิงอย่าไปยิงเขานะ ไอเนี่ยยิงได้ ไอเนี่ยยิงได้
อย่าไปยิงอะ
อ้าวโอ้โห
ฉันสดชายว่าห้ามไปไหน ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งนานเกือบ10 ปีแล้ว ฉันทำอาม่าท้องและฉันก็ยังไม่ได้ลูกคืนเลยตอนนี้ฉันก็ยังสับสนอยู่ อ่ะไปเปิดประตูได้แล้ว
เออรอให้มันบุกก่อน
สั่งไปเลย ท่านครับผมกลัวเหมือนเสียครับเดี๋ยวตายเอา ไปมึงเจออะไรถึงไม่ไปอ่ะ
ตกลงให้ผมนำใช่ไหมครับ ตกลงให้พวกเรานำครับผม
Yes โอ้ยเตรียมสิ
ไอ
Follow the me
Jesus
เสียงเหี้ยอะไร เพลงไม่เหมือนมันเลย
มึงไม่มาวะไอ้เหี้ย
ไล่ยิงแม่ งทีละตัวเลยไหมเนี่ย
Hello nurse เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันไม่มา เอามาไม่มี
เฮ้ย
อุ้ยอ๋อมันให้เรามาเก็บอาวุธอ้าวไม่ใช่เว้ย รู้สึกจะให้น้องเรามายิงซอมบี้มั้ง เฮ้ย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  ทำลายข้าวของ โอเคไป รู้สึกตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการบู๊เนี่ย
ว่าผมมีของแล้วไม่กลัวแล้ว
จะเป็นช่วงเวลาแห่งการบู๊
ซอมบี้จะเปิดซอมบี้เปิดประตูมาปุ๊บ
ตอนนี้แหละได้เวลาบู๊แล้วครับท่าน แล้วมันไม่ค่อยน่ากลัวเลย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวไฟก็ดับเชื่อดิ ตรงนี้ เอา เอาไงดีครับผู้พัน ไปดูห้องนี้ดิ
เข้าไปครับ
Negative. Alright, Korea. กูจะเข้ามาใหม่วะเนี่ย
อ๋อ มันอาจจะเป็นคอมไบอะไรตกมาก็ได้
หรือว่าสกิลไม่ทำงาน คุณช่วยตรวจสอบทางเหมือนเดิมครับ โนคลิปครับผม
ไปครับกลับได้แล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ
ใส่เราต้องให้หน่วยสวัสดิ์มันเดินมาเปล่า ไปทางนู้นเลย มันดักอะไรก็ไม่รู้อะดูดิ เอาไงดีเนี่ย ไม่งั้นจบไม่สวยแน่เลย
ก็ลอง
สคริปต์มันไม่ work
มาดิ
no clip สิครับท่าน
นี่ไง นี่ไงมึงไปเองเลย
ก็ผมเกรงว่า I afraid not กูว่าน่าจะถูกแล้วแหละ
นั่นไง
ตอนนี้มนุษย์สวัสดิ์เราต้องบู๊เองครับ จัดหนักครับ เฮ้ยเสียงน้ำอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งมันกระโดดออกมาได้เลยอะเอาเลยโดนตรงไปโดนตรงไป ปิดไว้ปิดไว้มันโดดมาไม่ได้ โอเคไปเลยผมเล็งไว้อยู่แล้ว มันออกมาผมยิงแน่เชื่อผมดิ ไม่มีฮาร์ดเป้าครับโอเคไปเลย ไม่มีให้อาบน้ำนะครับผม Elite clear ready to beach
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ตันแล้วว่า ตามแล้วล่ะ
USA
ไปในน้ำได้เลยไป
เฮ้ยเสียงดังขึ้นวะ ตรงนี้มันคงจะไม่มีผีแล้วล่ะเพราะหน่วยสวัสดิ์ได้ทำการ
โอ้บ้านน้องฉันอยู่ทางนู้นเนาะบ้านนี้ฉันอยู่ทาง่นี้
นี
นั่น ซะ ไปเลยเลย โอ้สะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที โอ้โหอะไรใหญ่จุกรูจุกรู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบหอย
ประตูปิดด้วย
พ่อมึงตาย เธอเป็นไม่ขี้เมาแล้ว พ่อมึงตาย ไปแล้ว บ้านน้องอยู่ฝั่งกันงูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ล็อก The door is locked
ทีมงาน
ทางนี้เขาจะเปิดโอกาสให้เราอยู่เฮ้ย
ทำงาน
ก่อนนึกว่าศพหายเอ้ยศพมัน อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ไม่จบนะเนี่ย
ก็ไปทางเดิมไปทางเดิมนั่นแหละแต่เราต้องอันนี้ รีมูฟดอ
รีโมทไปทั่วเลยดีจริง
เนี่ย time to remove เอาไปไหน
ๆอ๋อ ก็มันประตูออกมาจากตรงนี้ไง มันที่ เอาเฮ้ย
ไป
มันที่เดียวกันชัดเลยเนี่ยเห็นเปล่า คุณนะโนคลิปไปดูเลยเร็วๆ มันเปิดตั้งนานแล้วคุณเดินไปเมื่อกี้นี่ไง
เฮ้ยประตูนี้เปิดแล้ว หรือ อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มาตรงหน่วยสวัสดอยู่หน่วยสวัสด มาตรงหน่วยสวัสดแล้วเอาตาม
อ้าว
มา
อ้าวชิบหาย
อ้าว
โอ้ไม่กูไปฆ่ามันขอโทษ กูไม่รู้
เอาไม่ไปเลยเริ่มใหม่ได้
อ้าว ก็ยังตายเหมือนเดิม
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เอา
มาเร็วมันจะไปฆ่ามันมาเร็ว
เอา
มานี่อันนี้
โอ้รีบวะเนี่ย ว่าไง ทำไรอ่ะ อ๋อ shit ว่ามันเอาโหเร็วจริง ได้ทำการขึ้นไงเนี่ย เอาของมาต่อมั่วนะ
ระดับฟรีแลนนิ่งแล้ว
<laughs> อ่ะ
น่า
อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เครื่องบินผมว่ามันต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์แน่เลย
ไปเลย
อ้าวแล้ว
ไปเลยไปเลย
อ๋อ ขึ้นยากเลยทีเดียว เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยชิบโหง
ตัวอะไร
ประตูเปิดแล้ว ผีช่วย ผีช่วย มึงลงมาดูดิ
เฮ้ยเราดิมันมีแต่เวลาผีเจอผีมันต้องวิ่งไล่ยิงผีเพิ่มเหมือนในหนังอะใช่ป่ะ
นู่น
ไล่ยิงอะ
อืม
ขอเทบ้างอะไรบ้าง จบ
ย่อ
โอเคจบ
ย่อ เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบเราเจอกับดัก
เอ้าเฮ้ย อุ้ย
นั่นไง
โอ้โห
หน่วยสว่านอ๋อนี่ไง
อุ้ย
อ๋อเราต้องโดนพวกคอมไบไล่ตาม
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาตายห่า
อุ้ย
ไอ้ที่อะไรอ่ะ
โห มันเป็นตัวอะไร <laughs> อยากดูหน้ามันเหรอ I am T-Bag
ไปเลยครับตามคุณแล้วครับ
ตรงนี้เราคงจะได้มันกันแล้วล่ะครับ